สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับวันนี้ผมจะพาพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่าน kind of มาดูเหรียญสิบบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาาภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่านสำหรับเหรียญสิบบาทสองปศนี้นะครับท่านเรามาดูขราวว่าจะเป็นปีปศอะไรมั่งครับและที่สําคัญคือเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับท่านเพราะว่า ทุกวันนี้ที่จะหาเหรียญสิบ,บาทพระศียรเด็กนี่ยากมากครับท่านกว่าจะเจอได้นะครับท่านส่วนมากแล้วเจอจริงๆก็คือพระเศีใหญ่ครับท่านพระศีใหญ่ครับท่านส่วนมากเท่าที่ผมสังเกตดูนะครับท่านผมเห็นรถไอกองกระสาบเข้ามาแถวที่ผมอยู่สองสามรอบแล้วครับท่านห้าปีวันนี้ประมาณสามสี่รอบแล้วครับเยอะเลยครับที่เข้ามาแรกครับแรกเอาเหรียญสิบบาทเก่าๆนี่เอาเหรียญใหม่มาแลกครับท่านล็อ ก็มีลูกค้ามีคนออกไปแลกเยอะพอสมคงวรนะครับสันแล้วนี่แหละครับสันเป็นสายที่ว่าทําไมในระบบบันเวียนแล้วเหรียญสิบาทเศษเด็กมันถึงหายไปหมดครับสันเรามาดู้าวว่าเหรียญนี้จะเป็นปีพศอะไรจํานวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่นะครับสาหรับสองเหรียญสองพศนี้นะครับนี่ครับดูเหรียญแรกก่อนแล้วกันครับ่านลักษณะของเหรียญจะเป็นแบบเดียวกันหมดครับ่านคือลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับ่านคิวปุ่นนิเกิอยู่ด้านนอกตัวด้านในก็สีทองล้วนนะครับเนี่ยนี่ครับสวยงามกันนะครับ สีทองจะกลายเป็นสีดำปีเ้าครับท่านเพราะว่าเหรียญน,นี้ยังไม่ได้ทำการล้างสังคมสารอะไรเลยนะครับไม่ค่อยมีเวลาทำการทำนิดด้วยนะครับเสียรลอยดำปีเลยครับภูวิพลอดุลยจดชอยู่เบื้องหน้าพงค์ท่านส่วนด้านหลังก่อละแค่การที่เก้าครับท่านแล้วมาดูบนลงรูปพง์ท่านดูสครับคมชัดเจาะไหมโอ้โหสวยงามมากครับท่านไล่จากด้านล่างขึ้นมาเรยครับด้านล่างนี่ครับแล้วก็มาเบื้องหน้าพง์ท่านนี่ครับแล้วก็รเสียรพงท่านแล้วก็ด้านหลังเนี่ยครับ สวยงามมากครับท่านไม่มีรอยบุบรอยีิอะไรมากมายครับมีมีแน่ครับตำหนักตำหนีมีแน่แต่ไม่เยอะครับท่านสำหรับเดือนนี้รู้สึกว่าโอเคมากเลยนะครับสวยงามจริงๆนะครับท่านเรามาดูขอบเฟืองเดือนนี้ดีกว่าครับว่าเป็นยังไงบ้างครับขอบเฟืองเดือนนี้ครับนี่ครับโอ้โหครับดูใกล้ไปเลยครับก็โอเคอยู่นะครับท่านรอยบุบรอยวิก็มีครับและการสือเราก็มีนิดๆหน่อยๆนะครับท่านดูครับคมชัดมากเลยครับท่านขอบเฟืองสำหรับเรียบนะครับนี่แบบนี้นะครับ โอ้โหโอเคอยู่นะครับนี่คืามีรอยบุบรอยบี้อยู่ปกติธรรมดานะครับกองเหรียญที่ผ่านกใช้นั่นแหละครับท่านจะไปคิดอะไรมากเลยครับยังไงก็ต้องมีอยู่แล้วแต่มากๆอย่างน้อยแค่นั้นเองครับสำหรับเหรียญที่ผ่านกันเชครับคือพูดง่ายๆคือเวลาหลุดมือนี่ครับมันจะเอาเหลี่ยมลงก่อนแน่นอนครับท่านเอาเหรียญด้านนี้ลงก่อนครับครับส่วนมากจะจะเอาด้านไหนลงมันไม่แน่นอนครับท่านเพราะว่าถ้าหลุดมือเรานะครับท่านมาดูด้านหลังครับว่าเหรียญนี้เป็นปีบัอะไรนะครับด้านเหรียญนี้ครับประเทศไทยครับ อักษรบิลพอซองตรงพันห้าร้อยห้าสิบ e กับท sí. ่านสองห้าห้าสิบเอยสองห้าห้าหนึ่งนะครับท so ่านดูไม่ชัดครับตาไม่ค่อยดีครับท่านพอซอสองห้าห้าหนึ่งนะครับท่านสำหรับปีสองห้าห้าหนึ่งนี้ไม่ได้ติดอยู่ในสิบอันดับที่หายากนะครับท่านตรงกลางคือวัดอนุรักวราลังตามมาใหมนี้คือแม่นเจ้าพรยาแล้วล่างจุดเกิสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอัลเลยนะครับสําหรับปีพอซองตรงพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดเนี่ยจำนวนตามเลยคือที่เท่าไหร่เออเดี๋ยวดูคู่มือแป๊บหนึ่งนะครับท่านไม่ต้องรีบร้อนนะครับ ตัว551นี้จำนวนการผลิตอยู่ที่108.9ล้าน165,360เหรียญน,นะครับท่าน108.9ล้าน165,360เหรียญน,นะครับท่านในระดับกรุ๊ซีนั้นอย,อยู่ที่เหรียญละ50บาทตอนนี้นครับท่านอยู่เหรียญที่่นก็ใช่หรือครับตกอยู่ที่เหรียญละ12บาทถึง15บาทเท่านั้นเองนะครับมาดูเหรียญที่2ครับนี้ครับดูไปแล้วนะครับเมื่อกี้เนี่ยลักษณะของเหรียญก็เป็นแบบลักษณะเดียวกันนะครับ ี่รับดูด้านหลังอีกกว่าครับว่าเป็นปีผสอะไรครับนี่ครับประเทศไทยครับอักษรบิวสามตัวชิดกันอยู่ตัวที่สี่หางออกมาที่หนึ่งนะครับท่านสำหรับอักษรบิวนี่สำหรับเพื่อผู้พิการทางสายตลานะครับเนี่ยจะได้เอามือลูบๆทังดูว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับพอช่อทองฟันเอ้ยมืดเลยพอชอทองฟันห้าร้อยสาญญุกจดกับท่านเหรียญปีผสมองันห้าร้อยสัญญกเจเนี่ยไม่ได้ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากนะครับท่านเรามาดูเขาวาจะผลิตเยอะเท่าไหร่ครับสำหรับปีพสนี้นะครับท่าน ส่วนตรงกลางก็เช่นกันครับวัตรุดราบวลารามครับตามลงไนี่คือแม่นางเจ้าพญาได้ล่างสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอะลบินะครับเรามาดูครับว่าปีพศสองพันห้าร้ยสามสิบเกดปีพศนี้ครับจานวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ครับจํานวนเราบอกความกว้างคองเดก่อดีกว่านครับความกว้างองเนอยู่ที่ยีสิบหมิเมตรน้ำหนักแปดจุดห้ากรัมนะครับท่านจานวนการผลิตนะครับสำหรับปีสองันสามสิบเกดนี้หนึ่งร้อยห้าิ ล้านห้า 8, 8 3 1เกหดรียนนะครับท่านหนึล้านห้าแส1เกหดรียนนะครับท่านในระดับยูนซีนเขาอยู่ที่เดียละหนึ่งร้อบาทครับท่านหนึ100บาทเลยนะครับใีขนสูงโอกาสนะครับสำหรับหนึบาทนี้ในจำนวนที่ผลิตเยอะครับ1 5 0าล้านเดียนเนี่ยไม่สำหรับเลยนะครับท่านสุรยน